ใช่แล้วค่ะ อีกหนึ่งโรงเรียนนะคะ รออยู่ด้านข้างแล้วค่ะพี่ต่อคะ
ใช่ แล้วครับแต่ว่าก่อนจะไปพบกับพวกเขาคงต้องบอกครับว่านี่เราผ่านไปแค่2โรงเรียนนะครับมีความตื่นตาตื่นใจอลังการไม่แพ้มืออาชีพนะครับให้พวกเราได้เห็นนี่โอ้โหเรียกได้ว่าคุ้มจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราเก่งมากๆเลยนะครับปัจจุบันนี้
เก่งมากมากค่ะ <laughs> ต้องเต็มนี้เลย
<laughs> มากธรรมดาไม่พอนะฮะ
เก่งจริงๆค่ะนะคะ
ครับ
อยู่ข้างๆเวทีนี้ขนลุกกันเลยทีเดียว
ใช่แล้วครับเอาละครับแล้วตอนนี้โรงเรียนที่3ของเรานะครับก็พร้อมแล้วครับโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมจากจังหวัดพิจิตรครับ
สำหรับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมได้ก่อตั้งค่ะในปี 2551 ได้เข้าร่วมการประกวดครั้งแรกในงานมหกรรมงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคเหนือในปี 2551 ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางจังหวัดลำปางได้รับการการันตีค่ะรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองและเป็นตัวแทนแข่งขันต่อระดับชาติและล่าสุดค่ะเข้าร่วมการแข่งขันนะคะวงดนตรีลูกทุ่งครั้งที่ 61 ประจำปี 2554 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองเช่นเดียวกันค่ะและเป็นตัวแทนแข่งต่อระดับชาติ
โอ้โหเรียกได้ว่าประวัตินี่โชคโชน
เห็นแค่นี้แล้วต้องรู้ค่ะว่าพกฝีมือมาเต็ม2กระเป๋าอย่างแน่นอน
ใช่ครับแต่ก็คงต้องบอกนะครับว่าน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับที่ได้ขึ้นเวทีแห่งนี้มีทั้งระดับมัธยมต้นมัธยมปลายนะครับและในรอบคัดเลือกผมแอบเห็นมีประถมด้วยนะคุณหญิงรู้ไหม้
โอ
มีน้องๆระดับชั้นประถมด้วย
เห็นตัวแค่นี้เองและที่สำคัญกว่าเขาจะผ่านในรอบคัดเลือกที่เราคัดในส่วนภาคเหนือมาทั้งหมดภาคกลางภาคใต้อีสาน100
ครับ
กว่าทีมจนเหลือ10 ทีมนี่แหละค่ะ
ใช่ครับต้องเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับและต้องบอกว่า
คัดสรรมาเป็นอย่างดี
ใช่และน้องๆโรงเรียนอื่นนะครับต้องบอกว่าก็ไม่ใช่ว่าธรรมดานะไม่ธรรมดา
คะแนนนี่ห่างกันแค่จุดเดียวจริงๆตอนที่แบบ
ใช่แล้ว
เห็นคะแนนในมือนี่แบบโอ้โห ฉิวเฉียดอาจารย์นี่แบบว่าต้อง
ต้องเรียกว่ากินกันกินไม่ลงกินกันไม่ลงจริงอ่ะ
<laughs> คิดไม่ลงอาจารย์ต้องกลับไปโอ้โหเตรียมพร้อมแล้วก็ นำข้อดีข้อด้อยมาพัฒนาในครั้งต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ครับแต่ก็คงต้องบอกนะครับว่า ศิลปินเยาวชนนะครับลูกทุ่งของพวกเรานี่ยิ่งวันก็ยิ่งมีความสามารถมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็อายุยิ่งน้อยเดี๋ยวนี้นะก็ยังเก่งแบบผมว่านะแบบบางที
สุดยอดจริงๆ
โอ้โหอายนะบางทีแบบว่าเราแบบเป็นผู้ใหญ่นะครับเรายังเล่นไม่ได้อย่างน้องๆเขาเลยนะครับรวมทั้งการแสดงออกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับต้องบอกว่ายอมจริงๆ
สีหน้านี่แบบยิ้ม180เลยค่ะหนูตอนหนูเห็นเต้นนี่แบบขนลุกอยู่ข้างเวทีนี่แบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยคะเชียร์ไปพร้อมๆกันทั้ง10วงตอนนี้นะคะผ่านไปแค่2วงนะคะ
ใช่ครับ
ยังรู้สึกมันขนาดนี้เลยนะคะเดี๋ยวเจอในโรงเรียนต่อไปรับรองเลยว่าสนุกมากกว่านี้แน่นอนค่ะ
ฮะ ใช่ครับแล้วก็เขาคิดว่างานนี้นี่กรรมการของเราต้องโอ้โหปวดหัวแน่นอนทั้ง7ท่านของเรานะครับ
แน่นอนค่ะนะคณะกรรมการบอกว่าทำงานหนักเลยทีเดียวแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะชอบทีมไหน
ใช่ครับ
ส่งแรงใจมาค่ะนะคะสำหรับในส่วนของผู้ชมที่อยู่ที่นี่ชอบทีมไหนกรี๊ดให้ดังๆถือว่าเป็นกำลังใจสำหรับน้องๆพอขึ้นเวทีมาปุ๊บนี่ได้ยินเสียงกรี๊ดนี้ชื่นใจไปครึ่งหนึ่งละ
ใช่แล้วครับ
มีแรงที่จะสะบัด <laughs> แล้วก็วาดลวดลายให้เต็มที่กันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับแล้วก็คงต้องบอกนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับตอนนี้ท่านกำลังชมนะครับการประกวดวงดนตรีเยาวชนนะครับ True Vision Yamaha ลูกทุ่งคอนเทสต์ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่9กันอยู่ครับ งานนี้ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มทีเดียวและตอนนี้ครับโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมพร้อมแล้วนะครับกับเพลงช้าที่ชื่อว่าเพลงรักบ้านทุ่งและเพลงเร็วที่ชื่อว่ารักคุณยิ่งกว่าใครขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมด้วยครับ
บัวงามชูดอกออกบานสวย ดอกยอนอ่อนไกว ผิวใบขยับขยม เขียดน้อยกระงอดเห็นมันไล่กอดกันกลม ตะวันก็หลบดวงจม หลังดงผักขมสองพุ่ม วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตา ย่ำโคลนย่ำน้ำเห็นดำตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองย่ำคำเสียงดังต่ำต่ำตุ้มตุ้ม ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุ กองไฟไล่ยุง แอบมานั่ง พิงหลังแนบชายตะลิ่งเพลงรักอ้อยอิง ลอยมาจากท้ายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมานั่งตบยุงร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมรอยโชยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ่ยคำนี้เงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม ลมรอยโชยแก้มแบบแก้มรังแก แกล้งกันแท้ๆรังแกไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลมเหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ่ยคำนี้เงา ยิ่ง หอบใครมาทิ้งสักคนสิลม ผ่านไปแล้วค่ะสำหรับบทเพลงรักบ้านทุ่งซึ่งต้นฉบับขับร้องไว้โดยราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์และผู้ที่นำบทเพลงมาขับร้องคือนางสาววิภาพรชาติเวชสำหรับบทเพลงต่อไปพวกเราขอนำเสนอบทเพลงของเจ้าชายลูกทุ่งคุณก๊อตจักรพันธ์คอนบุรีธีรโชติในบทเพลงที่มีชื่อว่ารักคุณยิ่งกว่าใครและผู้ที่จะมาถ่ายทอดอารมณ์เพลงในวันนี้คือนายณัฐวุฒิบุตตะขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้ณ บัดนี้ค่ะ
Sure. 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 รักคุณสิ่งกว่าใคร รักคุณสิ่งกว่าใคร Sure. รักคุณสิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่น ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอน รับใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจของคุณ รักคุณสิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ เอ้าช่วงนี้เรามาช่วยกันโห่หน่อยดีกว่าใครรู้ตัวว่าหล่อว่าสวยขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ มาโอ้ รักคุณสิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณสิ่งกว่าใคร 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 รักคุณ เสียยิ่งกว่าใคร
พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมจากจังหวัดพิจิตรขอขอบคุณบริษัททรูวิชั่นจำกัดมหาชน บริษัท Yamaha การดนตรี และศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะ ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้ขึ้นมาแสดงความสามารถบนเวทีทรงเกียรติแห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับโรงเรียนนี้เสียงกรี๊ด
โรงเรียนนี่ สุดยอดเลย
กระหึ่มจริงๆนะคะรอยยิ้มแบบโอ้โหสุดยอดเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับโรงเรียนพิจิตรพิทยาคมนั่นเองนะครับต้องบอกว่าผ่านไป3โรงเรียนนะครับผมเชื่อเลยครับว่าคณะ
หมดแรงเชียร์แล้ว หนูยืนกรี๊ดอยู่ข้างเวที
คือ โอ้โหต้องบอกว่าทั้ง3โรงเรียนที่ผ่านมานี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับสุดยอดยังไงนะฮะ
สุดยอดทั้งการเต้นการร้องลีลาแบบวาดลวดลายเต็มที่จริงๆ
ใช่ครับ
ด้านข้างนี่หนูเห็นแล้วแบบว่ายังไม่ทันขึ้นเลย
ครับ
กรี๊ดแบบสุดพลังจริงๆนะคะ